อ่ะ
กูจุ่มเป็นเลยเนี่ย
เอออันนี้อยู่ยโสบ่ได้อยู่กุดชุม อืมกินโซ่เบิงกินโซ่เบิง
ไม่ความไม่มี
ฮะ
ไม่ความไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวกินซะก่อนจังเว้าของกินในปากมันสิติดคอ
น้องอยู่ว่าเงิน
อืมอืม ก็อย่าเล็งหลายใจห้อนใจเย็นๆ เขากินช้าเขากินยาก อืม ไหนยกนิ้วโป้เบิ่ง ยกได้บ่นิ้วโป้อะ นิ้วโป้ยกสองนิ้วก็ได้เอายกสองนิ้วเบิ่ง โซ่สองนิ้วนะ โอ้ยสองนิ้วสองนิ้ว โอ้ย